แทบไม่น่าเชื่อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะว่ากันว่าตอนนี้คนเบิง8ล้านคนแล้วพี่น้องภายใน1วันนะคะสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์เพิ่นได้มีการไปถ่ายเอาคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในขณะที่น้องได้มีการขี่รถมอเตอร์ไซค์คันน้อยๆของน้องนี่ละนะคะได้มีการขี่ป่วนหน้าบ้านอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่บอสโจได้มีการถ่ายคลิปนั้นลงค่ะพี่น้องว่ากันว่ามีคนเข้ามาเบิงในคลิปนี้นี่8ล้านคนแล้วโอ้โหผ่านไปเพียงแค่1วันแต่ว่าสำหรับยอดเบิงนี่บ่ธรรมดาเลยวันเถาะการที่ว่าคนสิเบิงพ่อ8ล้านคนนี่ บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้ค่ะพี่น้องนี่ล่ะคนมีกระแสของแท้นะคะก่อนหน้านี้หลายคนก็พากันไปว่าผู้นี้มีกระแสผู้นี้บ่มีกระแสอย่างก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกว่านี่ล่ะ เงาะน้อยมีกระแสบอสโจบ่มีกระแสหลายคนก็พากันว่ากันไปนะคะแต่นี่ล่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้รู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าสรุปแล้วใครมีกระแสกันแน่นะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะถือว่าเฮ็ดขาดอีหลีเฮ็ดได้คักอีหลีวันเถาะโอ้โหคนเบิง8ล้านคนพันนะพี่น้อง ภายใน1วันเด้โอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาขี่มอเตอร์ไซค์ซื่อๆค่ะพี่น้อง คนมาเบิ่งหลายคักขนาดนี้นี่ละเพิ่นว่าคนสิดังเฮ็ดจังได๋ก็ดังค่ะพี่น้องกะสุดฮอตสุดปังอีหลีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเดี๋ยวสิอ่านคอมเมนต์นะคะว่าหลายๆคนนี่หลังจากที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว หลายคนมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่ นี่ผู้นี้บอกว่า ลูกพ่อเนี่ยโจเอ้ยนะคะจังแม่นคือกันคักคือทุกอย่างเอาโลดพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าเบิ่นเครื่องใส่พุนเดตาหักคักอีหลาพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่า เด็กน้อยได้ของเล่นไหมนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าเสียงเบิ่นรถนี่มีจังหวะนำ พันนะพี่น้อง โอ้โหก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีบางคนก็บอกว่ามักหลายจ้าเสียงเบิ่นรถนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าบรรยากาศท้องฟ้าสวยงามเด็กน้อยกันนาฮักพันนะพี่น้องอ้าวกะ ถือว่าเป็นคลิปที่มีสีสันอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ่คิดว่าคนสิเบิ่งหลายขนาดนี้อุ๋งอิ๋งขี่มอเตอร์ไซค์น้อยซื่อๆค่ะพี่น้อง คนคือให้การสนใจค่ะขนาดนี้ นะคะก็ถือว่าเป็น ที่ยืนยันแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนมีกระแสของแท้เนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะกะบ่แม่นเพียงแค่คลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องยังมีคลิปอื่นๆอีกหลายคลิปได้บันเถาะที่ทางด้านบอสโจเพิ่นได้ถ่ายเอากับลูกสาวว่ากันว่ายอดวิวนี่เป็นหลักแสนสุดคลิปวันเถาะก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับบอสโจเพิ่นพากันเอิ้นว่าเป็น เจ้าพ่อคอนเทนต์นะคะพี่น้อง สำหรับ ตอนนี้นี่หลายคนก็ได้มีบอสโจเป็นไอดอลนะคะเพราะว่าหลายคนอยากสิแบบหาคอนเทนต์มาเฮ็ดคือจั่งบอสโจเฮ็ดดูๆเขาเฮ็ดดูๆเขาคนก็มาติดตามแม่นค่ะพี่น้องนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเป็น เจ้าพ่อคอนเทนต์อีกหนึ่งคนนะคะสำหรับทางด้านบอสโจเชื่อว่า หลายคนมีบอสโจเป็นไอดอลเด้เชื่อบ่คะพี่น้องบอสโจเพิ่นอาจสิบ่รู้โตนะคะแต่นี่ล่ะบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์นะคะที่เพิ่นได้เฮ็ดออกมาให้เราได้เบิ่งกันไผสิไปคิดว่าบอสโจเพิ่นสิคิดได้ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีหยังอีกแน่ล่ะในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้นี่บ่แม่นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บริหารแค่หนึ่งวงหนึ่งคณะเด้ค่ะพี่น้องตอนนี้นี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้บริหารสองวงสองคณะด้วยกัน เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นว่าสิมี ผู้บริหารหนึ่งคนสองเวทีแอดมินเพิ่งเคยเห็นกับบอสโจยมนินทร์นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เอิ้นว่าจั่งใดล่ะค่ะพี่น้อง มีชื่อเสียง เลยบันเถาะในตอนนี้ไม่มีใครเหมือนแล้วในตอนนี้นะคะเป็นผู้บริหารสองวงสองคณะเนาะพี่น้องเนาะเอากะ สุดฮอตสุดปังอีหลีแล้วก็สองคณะนี่มีแต่คิวการคิวงานที่ว่าปังทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องอย่างสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ถึงแม้ว่าสิเพิ่งเปิดฤดูกาลในปีนี้เป็นปีแรกแต่สำหรับคิวการคิวงานต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นี่100กว่าแล้วค่ะพี่น้องถือว่าบ่ธรรมดาตอนนี้ก็บ่แน่ใจนะคะว่า200บ่นะคะแต่ว่าสำหรับคิวการคิวงานบ่ต้องพูดถึงเลยนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกได้ว่ากระแสมาแรงจริงๆนะคะเพราะว่าหลายคนได้เห็น กระแสของ จังได๋ล่ะคะพี่น้องนะคะเรื่องพระอภัยมณีเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อยากสิเห็นนะคะว่า นี่ล่ะนะคะสำหรับทางด้านนางเอกนะคะนางเงือกเล่นจั่งใดนอนะคะทางผีเสื้อสมุทรเล่นจั่งใดนอหลายคนก็อยากสิพากันไปเบิ่งส่วนมากก็สิเป็นผีเสื้อสมุทรแม่นบ่ล่ะคะพี่น้องเอิ้นว่าตอนนี้นี่มีกระแสมาแรงบางคนนี่ถึงกับขนาดที่ว่าแต่งชุดยักษ์นะคะใส่เสื้อยักษ์แต่งเป็นยักษ์ไปเบิ่งพุ้นตัวนะคะก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความคิดของผู้บริหารอยู่ดีค่ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น แต่ละปีแต่ละปีเพิ่นต้องคิดขึ้นเด้ค่ะพี่น้องว่าปีนี้ปีนี้สิลำเรื่องหยังลำเรื่องหยังแล้วบอกเลยนะคะว่าเทิงสองวงเทิงสองคณะนี่มีแต่เรื่องที่ จั่งใดนะคะพี่น้องมีแต่เรื่องที่ปังๆเทิงนั้นวันเถาะนะคะอย่าง สาวน้อยเพชรบ้านแพงกะลำเรื่อง แก้วหน้าม้าแม่นบ่คะพี่น้อง ส่วนในฝั่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เพิ่นกะสิลำเรื่องพระอภัยมณี โอ้ ถือว่าสุดฮอตสุดปัง มีแต่เรื่องที่เอิ้นว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่อันนี้ก็อยู่ที่ความคิดของทีมผู้บริหารอีกจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เอากะเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้บริหารนะคะ หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บอกเลยนะคะว่าในฤดูกาลนี้นี่ปังอีหลีในเรื่องของคิวการคิวงานนะคะ แล้วก็ในตอนนี้ได้มีเพชรเข้ามา เพชรเม็ดใหม่ เพชรเม็ดงามเข้ามา ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าผู้จัดผู้จ้างหลายท่านหลายคนนะคะก็พากันมาจ้าง ย้อนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ย้อนว่าอยากสิเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เห็นบ่คะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ทางด้านเสี่ยนนท์กับทางด้านพ่อกานต์ชัยได้มีการแห่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง แห่จ้าง เพราะว่าอยากสิให้อุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงใกล้ๆบ้านเจ้าของพั้นนะพี่น้อง คือจั่งว่าพ่อกานต์ชัยกับทางด้านเสี่ยนนท์นี่พากันแห่จ้าง ว่ากันว่าในปี พ.ศ. 2569 พั้นนะพี่น้อง ก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เอากะเป็นกำลังใจให้สำหรับทีมผู้บริหารนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีนะคะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งกะสามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันว่าคนดู 8 ล้านกว่าแล้ว ผ่านไปเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คนเบิ่งพอ 8 ล้านคน จั่งแม่นเฮ็ดได้จั่งใด นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนมีกระแสของแท้เนาะพี่น้องเนาะ เอากะนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ว่ากันว่าน้องกะสิได้ไปร่วมงานกับเถ้าแก่น้อยค่ะพี่น้องในมื้อนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่อยู่ไกลกะอย่าลืมไปส่งกำลังใจให้น้องได้นะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ